เหลืออีกไม่กี่วันแล้ว
ใครยังไม่ได้มาชมบ้านตัวอย่างพลังงานสะอาดจากวันอาทิตย์ by GULF วัน
ที่งานบ้านและสวนแฟร์ Living Festival สองพันยี่สิบห้า
แถมมีโปรโมชั่นและกิจกรรมเวิร์กช็อปที่ห้ามพลาด
ใครอยากติดตั้งโซลาร์บ้านที่บูธวันอาทิตย์ by GULF วัน หนึ่งในธุรกิจของ Gulf เรามีทีมผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำครบทุกเรื่องโซลาร์บ้าน
นอกจากนี้วันอาทิตย์ by GULF วัน ยังมีบ้านตัวอย่างสุด cool ให้คนในงานได้ไอเดียกลับไปอีกด้วย
และถ้าใครอยากติดตั้งโซล่าบ้าน ห้ามพลาด เพราะวันอาทิตย์ by GULF วัน เขาเตรียมโปรโมชั่นสุดพิเศษมาให้กับคนที่ลงทะเบียนในงานนี้ ทั้งแถมฟรีอินเทอร์เน็ตบ้าน หนึ่ง ปี พร้อมรับสิทธิ์ AIS Point สูงสุด พันห้าร้อย Point และของแถมอื่นๆ อีกมากมาย
มาลองคำนวณค่าไฟด้วยกิจกรรมเวิร์กช็อป
แค่มาเวิร์กช็อปและลงทะเบียนกับเรา รับคูปองและเครื่องดื่มเติมพลังงานดีๆ ได้เลยครับ โค้งสุดท้ายแล้วมาพบกับวันอาทิตย์ by GULF วัน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สอง พฤศจิกายนที่
อิมแพ็ค ชาเลนเจอร์ฮอลล์ เมืองทองธานี
แล้วพบกันนะครับ